สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สองสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ มื้อนี้ก็อีกมื้อนึงอะค่ะ ที่ลักเข้าป่า ถ้าว่าไปยังจังใส่เข้ามาลักเข้าป่า ลูกชายป่วยเด้อค่ะ แม่กะ ทั่วการนี่ยามลูกหลับหนีมาเข้าป่าหามึงเฮ็ดเอาเด้อค่ะ มาเลยกะ พอแล้ว หนึ่งดอก บ่ได้ไปนำเขาดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดขอกเฮ็ดขม เฮ็ดไปจังใดดอก นี่ อีกดอกหนึ่ง อืมเอาไปแกง แซ่บ พี่น้อง พ้อของดี ไข่เห็ดระโงก โอ้ย นึกว่าได้เอามีดมานำ หยังดอกกล้วย อืม ไข่ เฒ่าเบิด เฒ่าก็บ่เอา ลูกก่อน เอ้าอีหลานี่คือนอนอยู่จั่งซี้ อืมขา อุ้ยขาแม่พี่น้อง โอ้ย ขาคือใหญ่แท้ ป๊าด งามเนี่ย พ้ออีกไข่หนึ่งแหละบัดทีนี้อย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยบ่ได้เอามีดมา นี่อุปกรณ์ในรถ ใส่ตัวนี้เอา พี่น้อง ไข่เห็ดระโงกงามๆเลยว้ายมื้อนี้คือพ้อแต่ไข่วะ นี่ อีกไข่หนึ่งนี่ โอ้ย อุ้ยนั่นเห็นอีกอ่ะ นี่นี่นี่ อีกไข่หนึ่ง อือ ไข่น้อย ไปนำกัน นี่ โอ้ยโอ้ยอย่างสวย ถ่ายรูปกัน อืม เอาสิ นี่ไง ผงดงเลย พี่น้อง อุ้ยแต่หลายไข่ละเด้อ อืม เขาหมากแดง ดอกนี้อะพี่น้อง มา อู้ งามเนี่ย นี่ อู้ ดีมากเหมือนนี้ได้เนี่ย นะหนึ่งไข่อีกแล้ว เนี่ยเนี่ย กำลังเห็นแตกขึ้นมาเนี่ย เนี่ย อีกหนึ่งไข่ อู้ แต่ของจริงดีเลย โอ้มืออื่นมืออื่นต้องมายามใหม่ได้เนี่ยพี่น้อง เอ้า นี่ผึ้งไตไก่ ยิบ ก่อนนี่แม่ อืม มุดน้ำพี่น้อง มุดน้ำกัน สองไข่สามไข่โอ้ยสั่นสั่น สั่นเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ นี่หนึ่งไข่ ก็ เห็นบ่ อีกหนึ่งไข่ โอ้ย โอ้ย เอาออกมา ใส่ตะกร้า ก็ อืมคันแขวบ่ อีก หนึ่งไข่พี่น้อง บ่เห็นบ่เห็น นี่ กำลังงามเลยค่ะ อืม ใส่กระตา อุ้ยยุงก็หลายเลยค่ะโอ้ดอกยางงามเลย ลองนี่แม่ โอ้ยนี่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  นี่อีกดอกนึง โอ้ยมือสั่น หาอีกพี่น้องหาอีกอืม เห็ดบด คุณยายเห็ดนี่ออกแล้วเด้อนี่ เห็ดนี่ออกแล้วเห็ดบดดิน เห็ดออกแล้วพี่น้อง หลายในกระตาบ่เห็นพี่น้อง ห้ามมีดอกมันดำ นี่ อย่างงาม อืม นี่ กำลังจะขึ้นใหม่เนี่ย อ๋อ คอละหมาก อีกดอกหนึ่ง แต่แก่แล้วไม่เอาพออีกแล้วเนี่ย โอ้ย ดอกกำลังออกใหม่ๆงามๆเลยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิเต็มกระตาแล้วเนี่ย เห็ดผึ้งเขาพี่น้อง เห็ดผึ้งหัวหยอง โอ้ย กำลังงามๆเลย นี่ นี่นี่ อีกดอกหนึ่ง ออกในหลุม โอ้ย หลีย่างดีเนี่ยว่ะ ย่างวนย่างหลายรอบเลยพี่น้อง เฮ้อ พี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่า หมานอยู่เด้อค่ะนี่ หนัก หนักไข่ ไข่เห็ดระโงกทั้งนั้นเลย กะสิกลับเข้าไป หาพ่อใหญ่จัดเปิดแล้วเด้อค่ะพ่อใหญ่จัดเปิด นอนอยู่โรงพยาบาล กะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ